สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
แหมมันอยากกินอยากเที่ยวไปหมดไม่รู้มันเกี่ยวกับฮอร์โมนวัยว้าวุ่นแบบในตัวย่าหรือเปล่า
ก็ย่าปีนี้เพิ่งจะ25
บ้า <laughs> ทำไมรู้อ่ะเดี๋ยวจะทำบุญเป็นเจเพศนะเนี่ย
ฮอร์โมน
ก็ใช่ไง
ระวังล่ะดูแลตัวเองดีๆ
ทำไมอ่ะ
ทำไม25ต้องดูแลตัวเอง
อ้าวเดี๋ยวไม่มีแรงไปกินไปเที่ยวนะ
เบญจเพสอย่างเงี้ยย่าเขาชอบอยู่แล้วเพราะว่ารายการเรามันมีย่าพามู
ใช่
ย่าจะบอกว่าคนตามไปมูกับย่าเยอะมากเลยนะ
ใช่
ถูก
โอ
ได้ข่าวว่าถูกกันเยอะเหมือนกัน
หลายคนอ้ยากเที่ยว
อาจารย์จะอยากจะกินด้วยอยากจะเที่ยวด้วยเดี๋ยววันนี้พาไปหลายๆร้านเลย
ใช่
ทั้งกินทั้งเที่ยวรวบเลยบูม
จะพาไปกินร้านแรกนะคะใครที่เป็นคอก๋วยเตี๋ยวแบบบูมต้องชอบแน่นอนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่จริงใจอยู่ย่านบางนาสูตรของเขาเนี่ยมาจากนครสวรรค์นะคะและไปแล้วต้องสั่งเตี๋ยวต้มยำโคตรมหาสมุทรคือเรียกได้ว่า
ยกมหาสมุทรมา
บอกเลยว่าคุณแปซิฟิกเลย
แปซิฟิก
อย่างนั้นเลย
แปซิฟิกเลยไปค่ะ
จริงๆร้านเราคือตำนานของนครสวรรค์นะครับเราเปิดมา 40 กว่าปี ที่ร้านต้องบอกว่าเราเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณแท้ๆเลยนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับทางร้านทำเองสดใหม่ทุกวันทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆเราจะเป็นรสชาติที่ทุกคนทานได้นะครับ ก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็แอบเผ็ดเล็กน้อยถ้าบอกว่ามาจากรายการนะครับ เรามี special promotion พิเศษมอบให้ด้วยนะครับ
นี่ร้านป้าเกี้ยสูตรเด็ดจากนครสวรรค์หุยเขาเป็นเหมือนแบบ
ทำไมเขาทำร้านน่ารักอย่างเงี้ย
นั่นสิ
เก๋มากอ่ะ
เก๋มากเป็นสูตรจากจังหวัดนครสวรรค์อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเสิร์ฟมาพร้อมความอร่อยแล้วนะคะที่กรุงเทพคุณร้านป้าเกี้ยเตี๋ยวต้มยำสาขาต้นตำรับของเขาเนี่ยอยู่ซอยสวรรค์วิถี57ที่นครสวรรค์ ไม่ได้ใส่แค่แคบหมูแต่มีทั้งหมูกรอบหมูชิ้นลูกชิ้นหมูและเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้ก็คือเขาทำพริกต้มยำเองกระเทียมเนี่ยก็เจียวเองกากหมูก็ทำเองเตี๋ยวต้มยำโคตรมหาสมุทรฉ่ำๆกับกุ้งหมึกหมูสับหมูกรอบไข่ต้มยำมะตูมนะคะแล้วก็ยังมีบะหมี่ต้มยำนะคะทั้งหมูชิ้นหมูสับกากหมูไข่ต้มถั่วคั่วรสชาติไม่ต้องพูดถึงจัดจ้านเข้มข้น
น่ากินจัง โอ้ยดู
อร่อยไม่ห่วงเครื่องคุณ
หมูกรอบ
ยังมีเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวต้มยำลวกจิ้มนะคะเป็นลูกชิ้นนะคะหมูกรอบที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วข้าวผัดพริกแกงหมูกรอบเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่เจียวร้านเปิดทุกวัน8
กินสวยด้วย
โอ้กินสวยกินหน้าเนียนหน้านวลหน้าผ่อง
โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม อยู่ในไทยวัสดุสาขาบางนาคุณและใครที่
อร่อยเป็นลมอ่ะเมื่อกี้
ใช่ใครที่
อร่อยเป็นลม
ดูรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วนะคะแล้วไปบอกเขา ลดไปเลย 10% ค่ะ
เลิศ
ไหนๆก็อยู่แถวบางนาแล้วก็กินแบบมหาสมุทรแบบว่าขยักท้องไว้นิดนึง
ค่ะ อ่ะได้
โบราณเขาเรียกขยักท้อง
ขยับ
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านนี้หน่อยร้านนี้เขายังผัดด้วยเตา
ค่ะ
ขอแบบ
ถ่าน
กลิ่นคั่วกระทะนะ
ใช่พอผัดด้วยเตาถ่านมันหอมแล้วมันมีกลิ่นแล้วเส้นมันเหนียวนุ่มผัดแห้งๆไม่แฉะร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่ถูกต้องร้านแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
มันจะหอม แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของแอนนะคะ มาต้นตำรับมาจากคุณพ่อ คือแกผัดของแกอยู่หน้าบ้านค่ะ ขายเป็นรถเข็นหน้าบ้านธรรมดา เด็ดก็คือว่าเราใช้เตาถ่านผัดทีละชามค่ะ ดั้งเดิมเราจะมีแค่ไก่ค่ะ แอนก็จะเพิ่มขึ้นมาคือ มีทางเลือกให้ลูกค้ามากขึ้น คือเป็นหมู มีกุ้ง กุ้งแม่น้ำมีแฮม มีเบคอน มีปลาหมึกกรอบอย่างเงี้ยค่ะ
เตาถ่านมันช่วยให้หอมอยู่แล้วนะคะมันจะมีกลิ่นคั่วกระทะแบบถูกต้องที่สุดส่วนเส้นก๋วยเตี๋ยวสั่งทำพิเศษ
เนี่ย
เฮ้ย
จากแป้งข้าวเจ้า
อย่างกรอบอะ
แล้วดูอย่างนี้ดูเขาผัดอย่างนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วยนะเส้นของเขาเนี่ย
อย่างกรอบอะ
ร้านแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เขาจะมีความใส่ใจตั้งแต่การเลือกฟืนถ่านนะเขาก็จะใช้ไม้กงกลางกาจีเขาเรียกแบบนี้นะมันจะเพิ่มอรรถรสของการคั่วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มันจะมีความหอมเฉพาะตัว
ดูดิ เฮ้ยอันนี้ดูดีจังเลย
แล้วผัดแห้งๆคืออร่อยมากจนได้รับรางวัลมิชลินบิบกรูมอง 6 ปีซ้อน
นั่นไง
คุณดูความกรอบเขาดิ
คือได้มาตั้งแต่ปี 2018อะน้องนับมาถึงนับเนื่องมาถึงตอนนี้นะคะ
ความเส้นกรอบอะ
เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ original ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่ผัดคลุกกับไข่ไปเลยมีความกรอบกรอบนอกนุ่มใน
เลิศ มีหน้ามันถึงมีความแบบ
มันถึงกรอบแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไข่อบนะคะเขาจะเป็นไข่ออนเซนอบด้วยน้ำซุปไก่ที่เคี่ยวไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมง
เลิศ
หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ 3 อย่างจะมีปลาหมึกแฮมไก่ใส่ลงไปคืออร่อยหมดดีทุกอย่างนะคะแล้วก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วหมูและก๋วยเตี๋ยวอบหมูด้วยร้านเปิดทุกวันอยู่ในโครงการ The Glass Market บางนาเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทั่ว
เดี๋ยวไปอีกร้านโทษนะ
อาจารย์
เข้าใจว่าสวยถอยออกไปหน่อย
<laughs> แม่ย่าเห็นขนจมูกแม่เหรอเมื่อกี้
เมื่อเช้าตัดละ แถวประดิพัทธ์มันมีร้านหนึ่งน่ารักมากชื่อว่า
ใกล้มาก
Sunny Flavor Cafe
อืม
อ่านปากของณปภานะคะ
จ้ะ
เออ
Sunny Flavor Cafe ไปกันค่ะ
โอ้โหจิกกล้องแตก
พอทำร้านเนี้ยขึ้นมา ให้แบบมีความสวยงาม แล้วก็มีขนมที่อร่อย แล้วก็นอกจากความอร่อยแล้วเนี่ยก็อยากให้หน้าตามันน่ารักด้วย เป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้ว ก็เลยแบบอยากเอาศิลปะมามีส่วนร่วมใน อาหารหรือว่าขนมที่เนี่ยก็จะมี Workshop ให้ลูกค้าสามารถมาทำคุกกี้ในแบบของตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน
เลย
อยู่ย่านประดิพัทธ์ 17 เป็นคาเฟ่ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็น่ารักไปหมด
โอ้ยขนมก็น่ารัก
มีตกแต่ง
เมนูน่ารัก
อยากพาลูกไปลูกชอบทำเบเกอรี่ชอบทำอะไรอย่าง
ด้วยอ่ะ
โอ
เงี้ยจุดเด่นข้องคาเฟ่นี้ก็คือคุกกี้น่ารักน่ารักอย่าง icing cookie คุกกี้รูปต่างๆหลากหลายสีสันสดใสสั่งได้ตามชอบถ้าอยากทำเองนี่เขาสอนเป็น Workshop แบบนี้เลยเขายังมีเรชีสเค้กค่ะ
อุ้ยอันนี้น่ากิน
ซึ่งจะเป็น signature ของทางร้านชีสเค้กรสชาตินุ่มเบาหน้าตาเหมือนชีสเค้กในการ์ตูนน่ะที่เจอรี่ชอบอ่ะส่วนอันนี้คือ
เออนึกออก เนยแข็ง
Flourless Chocolate Cake ช็อกโกแลตของเขาเนี่ยไร้แป้งนะคะ เครื่องดื่มแนะนำเป็น Honey Honey นมน้ำผึ้ง
มีวุ้นฮันนี่ข้างบนด้วยดูดิ
ทำเป็น
top ด้วยเจลลี่น้ำผึ้งเป็นเมนูขายดีที่สุดของทางร้าน
โอ้โหย
แล้วก็มีเจลลี่โยเกิร์ตโซดา มีBiscoff ลาเต้ Pink Sunset เครื่องดื่มที่นี่มีส่วนผสมของพีช
โอ้บิสคอปลาเต้คือ
ลิ้นจี่ โซดาค่ะ ร้านอยู่ในโครงการ 33 Space ก็คืออยู่ตรงเข้าประตู 1 ไปก็คือในซอยประดิพัทธ์ 17 เปิด 10โมงครึ่งถึง
แล้วทำไมน่ารักอย่างนี้
5 โมงเย็น ร้านหยุดวันจันทร์
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปต่อเลยนะคะ จะพาไปอีกหนึ่งที่คุณ อันนี้เป็นคาเฟ่ชานมไต้หวัน
อ๋อเหรอ
ตอบโจทย์ทุกคนที่ชอบชานมไข่มุก
ชอบอ่ะชอบชานม
ขนมเขาก็ดีเหมือนกันอยู่สาธุประดิษฐ์ค่ะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
ที่ร้านนะคะจริงๆเราจะเป็นร้านชาไต้หวันค่ะเรานำตัวใบชามาจากไต้หวันหมดเลยค่ะแล้วก็จะมีให้เลือกประมาณ10ตัวค่ะจริงๆมันมีชาหลายตัวมากๆเวลาเราดื่มชานมอะค่ะมันไม่จำเป็นต้องมีเบสชาตัวเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากลองมาเปิดร้านให้ เพื่อนๆที่แบบรักชาเหมือนกันได้ลองดื่มชาหลายๆแบบ
อยากไปอ่ะ
เออ
Teaory Tea House นะคะเป็น
อุ้ยร้านน่ารัก
น่ารักด้วยร้านเล็กๆแต่เก๋
คาเฟ่ชานมไต้หวันค่ะ ที่เขาอะนำเข้าใบชาไต้หวันเข้ามาเลยนะ คุณแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยชาของเขาจะ specialty มาก
โอ้โหเนี่ยล่ะ
และขนมเครื่องดื่มก็คือบอกเลยว่าคุณไม่เคยไปทานที่ไหนนะคะ
ขนม
ร้าน Teaory Tea House เนี่ยนะคะ
อือหื อ
อันนี้มันเหมือน
พรีเมียมมากๆคนชงชาคุณมาจากประเทศญี่ปุ่น
โมจิยืดๆอ่ะ นั่น
แล้วเมนูเมื่อกี้ที่เห็นนะเขาเรียกว่า milk โมจิคุณ
อันนี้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 
เป็นโมจิของทางร้านเหนียวนุ่มหนึบ
อ๋อ เห็นไหมย่าบอกแล้วมันโมจ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ยังมีเซซามิมัทฉะ
ิ
honey เป็นชาเขียวนึกออกปะแล้วราดกับ honey นะคะ
โอ้ยตาย
หรืออันนี้ไม่ใช่โยเกิร์ตนะคะ เป็นเผือกกวนคุณ แล้วก็แนะนำเมนูเครื่องดื่มนะคะ อันนี้เป็นเผือกทาโร่ milk โมจิก็คือเป็น
เฮ้ยทำดี
ใช่ด้านล่างของเขาเขาจะใส่เป็นเผือกกวนอยู่คุณ และด้านบนก็จะเป็นชาไต้หวัน แล้วก็ยังมีอันนี้เป็น coconut มัทฉะฮิตมาก มัทฉะผสมเนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวนะคะ
เออ
ไปกันได้นะคะ Teaory นะคะ ร้านเปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง6โมงเย็นอยู่สาธุประดิษฐ์ซอย 6
ต้องไปลองย่า
จัดเต็มไปแล้วอันนี้กรุงเทพเราก็ยังแบบโอ้โหจะหาแบบเวลาไปแทบจะไม่ครบแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปต่างจังหวัดบ้างก็มีหลายที่ที่น่าไปพักกันก่อนเดี๋ยวมาค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหช่วงนี้หน้าทุเรียนโอ้ยแต่ทุเรียนต้องไปยังไงจันทบุรี
ใช
โอ้โหวังปลารีสอร์ทเขา
่
create เมนูที่คือทำจากทุเรียนหลากหลายมากสร้างสรรค์วังปลารีสอร์ทอยู่จันทบุรีจ้ะเป็นสารพัดเมนูทุเรียน
ที่แกะออกมาแล้วกรอบๆเงี้ยยายแพทโคตรชอบ
ใช่แต่เขาเอาไปผัดผงกะหรี่
เอาไปทำอาหารแน่เลย
ผัดผงกะหรี่ใส่กุ้งเข้าไป ผัดกะเพราทุเรียนใส่หมูอย่างเงี้ยแล้วก็มียำพวงมณีก็คือใช้ทุเรียนพวงมณีมาทำเป็นไอเดียของพี่เฉลิมพลเจ้าของวังปลารีสอร์ทนะคะอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีแกนำทุเรียนหมอนทองจากสวนมารังสรรค์เป็นอาหารจานเด็ดสุดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นทุเรียนมันจะต้อง
เฮ้ย
มันจะต้องกรอบมันจะต้องห่ามเลย
แบบห่ามหน่อยเนอะมันต้องกรอบ ใช่คือใครไปที่รีสอร์ทวังปลารีสอร์ทตอนนี้คุณจะได้กินเลยเมนูแต่ละเมนูนี้เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะคะพี่เฉลิมพลบอกว่าต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียน
มังคุดมังคุดยำทุเรียนกับมังคุดรวมกัน
ในช่วงฤดูกาลผลไม้ ใช่แล้วก็สร้างจุดขายให้รีสอร์ทด้วยเมนูแปลกๆที่ใครไปจะต้องลองก็คือ
อยากกินมังคุดคัดอ่ะ
signature ของเขาก็คือทุเรียนผัดผงกะหรี่ใส่กุ้งเมื่อกี้เห็นไปแล้วนำทุเรียนหมอนทองสุกพอดีนะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำผัดกับเครื่องผงกะหรี่เข้มข้นและกุ้งสดตัวโต ผัดกะเพราทุเรียนใส่หมูผสมผสานรสเผ็ดจัดจ้านกับความหอมมันของทุเรียนได้อย่างลงตัวและอีกหนึ่งเมนูแปลกใหม่ยำพวงมณีนำทุเรียนพันพวงมณีและเนื้อมังคุดมารวมกันในจานเดียวสร้างความแปลกใหม่ให้กับผู้ที่รักการกินและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นใครอยากลองซิว่าทุเรียนเอามาทำเป็นของคาวและรสชาติมันจะเป็นอย่างไรไปที่นี่
ต้องไป
วังปลารีสอร์ท
วังปลารีสอร์ทเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยอันนี้จันทบุรีคนบอกโอ๊ย
จ้ะ
อยากไปนะแต่มันต้องหาเวลาเพราะมันเดินทาง 3-4 ชั่วโมงใช่ไหม
ถูก
งั้นไปใกล้ๆสมุทรปราการ
อ่ะอันนี้โอเค
พลัมคาเฟ่นี่มีทั้งคาวมีทั้งหวานบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน
จ้ะ
อยากให้คนมากินที่ร้านเราแล้วอิ่มท้องกลับไปอะค่ะ อาหารเราก็พยายามใส่ใจเลือกวัตถุดิบของเราอาจจะไม่ได้อิงคอนเซปต์คาเฟ่มาก คือเราเน้นแบบอิ่มไปเลยแบบว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายมา อยากให้เขาได้ทานของดีในราคาที่สมเหตุสมผลเนาะ
คือร้านเนี้ยชื่อว่า Plum Cafe เขาบอกว่าจริงๆจะเรียกเขาว่าเป็นร้านแบบคาเฟ่ซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะร้านเขาเน้นอิ่มเอาไว้ก่อนแต่ร้านน่ารักมากแม่เป็นแบบ
อ๋อ
feel อบอุ่นมินิมอลบ้านๆแต่ตกแต่งให้มันดูอบอุ่น
แบบบ้านๆเนอะแต่มันน่ารัก
มีอาหารขนมเครื่องดื่มครบจบค่ะเสิร์ฟกันเองทำในครัวแบบสไตล์ homemade
อืม
บรรยากาศคือเป็นกันเองอาหารก็มีให้เลือกเยอะข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับเนี่ยเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่เป็ดดาวแบบออร์แกนิกหรือจะเป็นกะเพราไก่กรอบพริกแห้งหรือจะเป็นแบบว่ากุ้งผัดผงกะหรี่หมี่ผัดกระเฉดกุ้งสด
เออ อุ้ย เนี่ยดูดิดูอาหาร
ไก่กรอบผัดเม็ดมะม่วงขนมปังกระเทียมครีมชีส
เออ
ชิโอะปังเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มสตรอเบอรี่ shortcake เครื่องดื่มก็มียูสุอเมริกาโน่พีชสละโซดาสตรอเบอรี่กุหลาบครีมชีสมัทฉะ
อือหือ
coconut whip อย่าไปวันจันทร์เพราะร้านเขาหยุดวันจันทร์กับวันอังคารส่วนเวลาเปิดคือ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
อ่า
ร้านอยู่ตรงหมู่บ้านปรีชาศรีนครินทร์สมุทรปราการ
อืม
อืมเหมือนใช้บ้านทำอ่ะพื้นที่เขาอ่ะ
เนาะ
แต่ชอบดีไซน์
ง่ายๆแต่อาหารเขาดี
ใช่
น่า
ชอบ
homemade
รัก
อาหารอะบุมว่าบางทีไปคาเฟ่เราไม่อิ่ม
เชื่อมาอันนี้รู้เลยว่าอร่อยเราวัดจากอะไรรู้ป่ะ
เออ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 จุงจริง อันนี้อิ่มจริง
กะเพรา
ใช่
กะเพราเขาแห้งไม่แฉะ
ดูคั่วดูเขาคั่ว
ดูคั่วกำลัง
แล้วเข้มข้น
กระทะ
ดีและเป็นกะเพราที่ใส่ใบกะเพราจริงไม่ใช่ใส่แครอท
อ่
ไม่ได้
เออ
า
ใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวเออ
ข้าวโพดอย่างเงี้ย
อันนี้โกรธทำไม โกรธร้านนี้ทำไม
เธอไปร้านอื่นสิ
อ่ะพาไปเที่ยวหัวหินกันบ้างดีกว่านะคะหัวหินเนี่ยก็มีร้านอร่อยเหมือนกันคุณใครที่
ค่ะ
สู้มาสู้กลับ
เป็นคอกาแฟพลาดไม่ได้เลยนะคะร้านนี้นะคะร้าน
แม่เอียงทำไม
กัวเซม Coffee Roaster ค่ะ
แม่เอียงหน้าทำไม
มาถึงก็จะเจอไดโนเสาร์10 สายพันธุ์รับรองเด็กๆ หนูๆ ชอบบรรยากาศนี้แน่นอนครับ ก็เป็นประเภทเครื่องดื่มครับ กาแฟก็มีทั้งเมล็ดพันธุ์ที่นำเข้าผลิตในไทยก็มีครับ ก็สำหรับท่านใดที่ล่องใต้หรือว่าใต้เข้ากรุงเทพขึ้นเหนือ ฝากแวะอุดหนุนที่ร้านโกเซม Coffee Roaster ด้วยนะครับ
โกเซม
นี่โกเซม คือ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็น
ชื่อร้านเก๋ๆมาก
เขามีฟาร์มด้วย
เดี๋ยวเหมือนเห็นเป็นแบบว่าสวนเป็นแบบ
ดูดิ
เขามีฟาร์ม
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่เขาทำร้านเก๋
ด้วย
เนี่ยหนูเหมือนเห็นไดโนเสาร์
มาก
ใช่
จริงๆเห็นไหม
ไดโนเสาร์อ่ะ
ใช่ที่นี่นะคะเปิดมาประมาณ1ปีนะคะภายใต้การบริหารนะคะของคุณบิ๊กนั่นเองก็คือ
อ่าอุ้ยทำดีอ่ะ
ท่านประธาน
เธอเขาทำเหมือนพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ไม่คือจะบอกว่าความที่เขาเนี่ยเป็นหลงไหลในคอความเป็นกาแฟคุณแล้วก็เขาเนี่ยเปิดคาเฟ่อยู่บนสถานที่แห่งนี้แหละเห็นไหมโกเซ็งฟาร์ม
อ่
อ่า
คืออยู่
า
อ่าอ่าอ่า
บนพื้นที่ 9ไร่เป็นจุดเช็คอินนะคะคาเฟ่ที่พักรถนะคะสำหรับใครเดินทางขึ้นลงกรุงเทพและภาคใต้
อืม
บรรยากาศเนี่ยนะคะพอมาแล้วคุณก็จะเห็นหลากหลายสายพันธุ์เลยน้องไดโนคุณและเป็นสถานที่เด็กๆและครอบครัวเนี่ยชื่นชอบมากๆจุดเด่นของร้านเนี่ยก็คือเมล็ดกาแฟของเขาเนี่ยนะคะนำเข้าค่ะและการคั่วเนี่ยมีครบทั้งคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มจากไทยเอธิโอเปียและเกอิชานั่นเองนะคะเมนูแนะนำค่ะณปราณเนี่ยนะจะเป็นสับปะรดนะคะแล้วก็มีป๊อปคอร์นลาเต้หอมหวาน
เออ
top ด้วยป๊อปคอร์นชาไทยมะพร้าวหวานกลมกล่อมมัทฉะ
อืม
orange สดชื่นนี้และใช้น้ำส้มแท้ด้วยลิ้นจี่โซดานะคะหอมลิ้นจี่ค่ะแล้วก็ซ่าสดชื่นเบเกอรี่
อยากกินวุ้นปลา
homemade นะคะแนะนำนะคะคุณสั่งเลยเค้กลอดช่องนะคะวุ้นปลาบานอฟฟี่
เฮ้ยบานอฟฟี่
วุ้น ปลา
red velvet นั่นเองนะคะ
เออเอาสิ
ร้านของเขาเนี่ยนะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์9โมงเช้าถึง5โมงเย็นส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดถึง6โมงเย็นนะคะอยู่ตรงถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพนะคะหัวหินประจวบจ้าโกเซม
ประจวบ
ประจวบเออถ้าเราไปเที่ยวหัวหินก็แวะได้มีร้าน
ประจวบคือมีเป็นขากลับนะ
ขากลับหมายความว่าจะกลับกรุงเทพ
ขาเข้ากรุง
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเป็นขาขึ้นกรุงเทพ
แต่เราไม่ว่าขาไปขากลับเราก็ต้องแวะหาอะไรกินอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช่มัน
ถูก
เออ
กลับรถนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวพาไปพิษณุโลกพาไปกินขนมครกบอกว่าแค่ขนมครก
ค่ะ
ต้องเด็ด
ทำไมต้องไปพิษณุโลก
ต้องเด็ดแน่
มันเด็ดแน่นอนเพราะว่า เป็นร้านขนมครกที่เขาขายขนมครกแต่มีซอสให้เลือก
ฮะ
ๆเหรอ
เคยเห็นไหมล่ะ
ขนมครกใส่ซอสเหรอ
เคยเห็นแต่แบบพวกโรยหน้าน่ะ
อ่ะจบคือจบถูกไหมแต่นี่ค่ะขนมครกเจ้านี้เนี่ยเขาอะมีซอสด้วยขนมครกคุณตาวัดใหญ่เป็นขนมครกชาววังรสชาติใหม่ที่
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
ขายอยู่บนสำล้อเครื่อง
เขาทำให้มันมีกลวงข้างในนี่ไง
นี่
ย่าว่าแล้ว
มีไส้แตกต่างจากร้านทั่วไปคือมีชาไทยเผือกและก็กะทิ
คล้ายๆ
นี่
คกคาวอ่ะ
แล้วก็บีบเข้าไปสิ
อ๋อบีบลงไปอย่างนี้เลยอ่ะ
ว่าแม่จะเอาชาไทยเอาเผือกแล้วก็กะทิขาย 12 ชิ้นหรือว่า6
เออ
คู่ 20 บาทเท่านั้น
เออเออ
ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างมาก
ก็ได้ความแปลก
เราเคยเจอที่ไหนอะ
เออ
มันคือแป้งขนมครกแต่เราเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหนเนี่ยแล้วก็กินอย่างเงี้ย
แต่มันมีไส้ เราก็ได้กินกรอบๆตรงเปลือก
กรอบๆแล้วก็ไส้ก็เลือกเอาเป็นซอสเป็นไส้แบบนี้เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นย่า
เออ เก๋อ่ะ
เพิ่งเคยเห็นเจ้าของร้านบอกว่าทั้ง3รสเนี่ยเป็นสูตรหวานน้อยโดยนำสูตรแป้งแล้วก็กะทิขนมครกของคุณตาที่เคยขายอยู่ในตลาดข้างวัดใหญ่มานาน
เออ อ่าอ่า
40 ปีเนี่ย
เออเอาสิ
มาปรับทำนะบอกเลยว่าขนมครกชาววังเนี่ยแล้วก็ใส่3ซอสแบบนี้เพราะว่าพบปัญหาของการทำขนมครกขาวเขาบอกว่าขนมครกชาววังเนี่ยมันจะนิ่มง่ายแล้วเวลาแคะออกจากเบ้าของขนมครกอะเราก็เลยแบบ
เออ
ทำยังไงดีอะ
ให้มันยังกรอบ
คือ บางทีลูกค้าเขาอยากกินแบบไม่ย้วยอะ
อ๋
ย่าขนมครกบางทีพอมันร้อนๆอะตอนกินร้อนมันก็ดีแต่ถ้าย่ากินไม่ทันไม่หมดภายใน 12 ชิ้นอะ
อใช่ อ่ะ แฉะ นิ่ม
มันจะเป๋วเหลวเลยนะ
เออใช่
เขาก็เลยบอกว่างั้นต่อยอดโดยการที่ก็ให้มันกลวงส่วนไส้เดี๋ยวบีบให้เลย
ไส้ก็คือ
ยังไงแป้งเนี่ย
อ่าถูก
ก็จะกรอบอย่างเงี้ย
ไส้เขาก็มีไส้กะทิเหมือนขนมครกนั่นแหละแต่เขาก็เพิ่ม
มีนั่นแหละค่ะคุณย่ามีไส้กะทิเหมือนกันเลยชาไทยเผือกกะทิ
อ่า เออเออ
ซึ่งส่วนซอสที่ขายดีอย่างที่ย่าบอก
เออเออ
ขนมครกก็ต้องกะทิแต่ลูกค้าบางคนชอบกินแค่แป้งก็มี
กะทิ กะทิเออ อ๋อ
ซื้อแป้งล้วนก็มีค่ะ
กรอบกรอบไป
ซึ่ง ร้านนี้ขนมครกคุณตาวัดใหญ่อยู่ริมรั้ววัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะหรือง่ายๆคือตลาดวัดใหญ่นั่นเองค่ะ
เออ คุณตาวัดใหญ่ อืมอืม
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
น่าชิมเหมือนกันนะ
เอออยากลองเลยอ่ะ
ขายตอนเย็นนะย่า5 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดจ้า
เขาจะทำทันไหม
ฉีกกฎขนมครกจริงๆแล้วเหมือนเขาต้องคอยแบบแนะนำลูกค้าเหมือนกันนะเพราะมันเป็นเหมือนของใหม่มันต้องอย่างนี
คือฉีกเนี่ย ไม่อะแล้วมัน plain เลยปกติอะบางทีมันก็จะมีโรย
้ ใช่ ถูกมีผักมีข้าวโพด
เขา
มันวุ่นวายอ่ะมันวุ่นวายแต่อันเนี้ยง่ายๆเลยนะเอาจริงๆแต่ใช้เวลาทำเหมือนกันนะ
มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่ อันนี้ง่ายๆแล้วมันได้ความกรอบๆด้วยนะเขาเลยอ่ะ
อ่ะ วันนี้อย่าลืมไปทั้งร้านอาหารคาเฟ่และสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำด้วยนะคะ
จ้า
วันนี้นะคะขอบคุณชุดพิธีกรด้วยจาก MNG ค่ะ
วันนี้เรา3คนลาไปก่อนค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ